เมียซุปตาผมติดเทรนด์อีกแล้ว ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด เธอทำถูกต้องแล้วล่ะ ขอแค่เธอเป็นคนที่ขัดขวางไม่ให้อาลันหาผลประโยชน์กับบริษัทไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ต้องขัดขวางให้ถึงที่สุด คุณเจียนมั่นเข้าใจดีแล้วสินะคะ ดังนั้นฉันเลยทำได้แค่เชิญคุณเจียนมั่น ฉันคือคนรับผิดชอบเจียนมั่นสตูดิโออยู่ภายใต้ตระกูลลู่ค่ะ ตอนนี้อยากจะขอพบ คุณลู่เกี่ยวกับแผนการพัฒนาในอนาคตของสตูดิโอหน่อยค่ะ เอ๊ะ รอเดี๋ยวก่อนสิคุณ ฉันคือผู้ช่วยของคุณมั่นม่านค่ะ <laughs> งานของฉันคือคอยสกัดทุกคนที่เข้ามายุ่งเรื่องของศิลปินค่ะ เชิญเข้ามาได้ครับ ข้อมูลโปรเจกต์วางไว้บนโต๊ะทางซ้าย ส่วนรายงานทางการเงินวางไว้บนตู้ครับ ส่วนรายงานหนังสือ ที่จะรายงานต่อรัฐบาลในอีกสองวันข้างหน้า วางไว้ทางขวามือแล้วกัน เดี๋ยวผมดูให้ มันมัน แล้วฉันล่ะคะ จะวางไว้ตรงไหนดีล่ะ วางไว้ในใจผมครับ <laughs> คุณรีบแนะนำฉันหน่อยสิ คุณคิดว่าฉันควร เล่นบทไหนดีอะ ถึงแม้ว่า เป้าหมายจะมุ่งมั่นไปทางนางเอกซะส่วนใหญ่ แต่ผมขอแนะนำว่า อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้ามากเกินไปนะครับ ก่อนอื่นเลือกบทดีๆ เพื่อความมั่นคงในการสร้างชื่อเสียงก่อน คุณมีผลงานเป็นที่นิยมแล้ว วันหน้าไม่ต้องกังวลเรื่องบทอะไรพวกนั้นแล้วล่ะ <laughs> อันที่จริง ฉันก็คิดประมาณนี้ไว้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าพอคุณพูดมาแบบนี้แล้ว มันทำให้ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ นี่คืออะไรเหรอครับ อ๋อ นี่คือรายการการท่องเที่ยวที่ก่อนหน้านี้รับมาจากรายการทีวี ยังไม่ได้กำหนดชื่อเลย ตอนนี้อยู่ในระหว่าง การดึงดูดนักลงทุนมาลงทุนอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้ บอนนี่เคยพูดเลยว่า รายการเรียลิตี้ช่วยทำให้เรามีเส้นสายหลายๆกลุ่มในสังคม นี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวผมส่งคุณกลับแล้วกัน คุณทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ ถ้ายังแล้วก็ เดี๋ยวให้บอนนี่ส่งฉันกลับก็ได้ค่ะ ถ้าหากคุณทำงานจนดึกมากแล้วก็ คุณก็ไปพักห้องข้างๆทำงานของคุณเลยนะคะ อ๋อ จริงสิ ฉันเห็นว่าคุณเปลี่ยนเลขาใหม่แล้วเหรอ เสี่ยวไปไปไหนแล้วล่ะ ผมส่งเธอไปจัดการเรื่องอื่น น้องสาวคนนั้นเป็นเด็กฝึกงานคนใหม่ มีอะไรงั้นเหรอ เป็นแบบนี้นี่เอง เมื่อกี้ เธอบอกว่ากลัวจะรบกวนคุณทำงานก็เลยห้ามฉันเข้ามานะคะ ช่างเป็นเลขาที่มีความรับผิดชอบจริงๆนะคะเนี่ย <laughs> อย่ามาฟ้องผมอีกนะ อย่างกับปีศาจน้อยตัวจริงเลย ฉลาดแถมยังแสบอีกด้วย ฮัลโหล พี่ลู่มีอะไรนั่นเหรอ แผนเราดำเนินการไปถึงไหนแล้ว รับเรื่องนี้มาค่ะพี่วางใจเถอะ จริงสิ เลขาที่ทำแทนเธออยู่พอดี พอดีพี่สะใภ้เขาไม่ชอบ ช่วยฉันเปลี่ยนหน่อยสิ ฮะ เธอคือหลานสาวของคุณจวนนะคะ ก็เพราะว่าเป็นญาติของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ก็เลยให้เธอไปทำแทนชั่วคราวยังไงล่ะ เดี๋ยวไว้ฉันจะหาทางดีดเธอออกไปที่อื่นแล้วกันค่ะ งั้นมอบให้เป็นหน้าที่เธอก็แล้วกัน อ๋อ จริงสิ ดูเหมือนพี่สะใภ้เธอจะเตรียมร่วมรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวนั้นด้วย ได้ข่าวว่ารายการนั้นกำลังหานักลงทุนอยู่ พี่ว่าถึงเวลาที่บริษัทหน้าใหม่ของเราจะต้องเปิดตัวแล้วล่ะ ว้าว คนเยอะมากจริงๆนะเนี่ย ยังไงซะเรื่องไดอารี่ แต่งงานสีทองก็คือบล็อกบัสเตอร์สำหรับนักแสดงไม่ว่าเล่นบทไหนก็ตาม ก็ล้วนมีสิ่งที่น่าดึงดูดทั้งนั้น เจียนม่าน เธอคือ เจียนม่านไม่ได้เจอกันนานเลย พี่ก็มาสัมภาษณ์บทฟันถงเหรอคะ ว้าวตายแล้ว คนมีความสามารถอย่างพี่ก็มาแบบนี้ด้วย แบบนี้จะทำไงดีล่ะเนี่ย ได้ข่าวว่าพี่กับประธานลูกคบกันเหรอคะ ยินดีด้วยนะคะ ตอนแรกที่ถ่ายเรื่องสาวงาม ในพระราชวงศ์วังชิงนะคะ ฉันรู้สึกว่าพวกพี่สองคนดูเหมาะสมกันมากเลยนะคะ ขอบใจนะคะ ทุกท่านกรุณาเงียบสักครู่ครับ การออดิชั่นกำลังเริ่มขึ้นแล้ว ทางเราให้เวลาพวกคุณเตรียมตัวครึ่งชั่วโมง หลังจากครบครึ่งชั่วโมง ทางเราจะเรียกชื่อพวกคุณทีละคน คนที่ได้ยินชื่อของตัวเองกรุณาเข้าห้องด้วยนะครับ และแนะนำตัวต่อหน้าพวกเรา โดยสมบทบาทเป็นฟางถงครับ ตรงนี้ต้องระวัง กรุณาเข้าสู่โหมดการแสดงและเริ่มแสดงทันทีเมื่อพวกคุณสัมผัสโดนประตูบานนี้ครับ ฮะ หมายความว่ายังไงกันน่ะ อะไรคือเริ่มแสดงทันทีเมื่อสัมผัสโดนประตูบานนี้ เฮ้ย จะคิดมากไปทำไมกัน ไม่สู้เอาเวลาไปอ่านบทหลายๆรอบ ไม่ดีกว่าได้ไง รีบไปที่ระเบียงกันได้แล้ว จองที่ดีๆกัน เริ่มแสดงทันที เมื่อสัมผัสโดนประตูบานนี้ นี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ พวกเขาอยากให้เราทำอะไรกันแน่ ด่านที่หินขนาดนี้เจียนม่านจะผ่านไปได้ไหมนะ อย่าลืมติดตามชมนะคะทุกคน